กรมสนับสนุนบริการสุขภาพขอเชิญรับชมการถ่ายทอดสด พิธีมอบรางวัลเชิดชูเกียรติอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นระดับชาติ 12 สาขา รวมทั้งสาขาในพื้นที่พิเศษชายแดนภาคใต้และกรุงเทพมหานคร ในงานวันอาสาสมัครสาธารณสุขแห่งชาติประจำปี 2564 อสม.พร้อม ชวนคนไทยฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 โดยมีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ในวันที่ 17 มีนาคม 2564 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ โรงแรมแกรนด์ริชมอนด์ จังหวัดนนทบุรี รับชมการถ่ายทอดสดผ่านทาง Facebook กรมสนับสนุนบริการสุขภาพ กระทรวงสาธารณสุข